สรุปการดูแลลูกตั้งแต่วัย 7-9 เดือนนะคะ บางคนเริ่มออกคลานแล้วค่ะ ใครมีลูกอยู่ในวัยนี้กด save กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ
วัยนี้จะเป็นวัยที่เขาเริ่มตื่นเยอะขึ้นมากแล้วค่ะแล้วก็มีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดหลายด้านเลยนะคะเริ่มแรกก่อนเรื่องอาหารการกินนะคะก็คือหลังจาก6เดือนเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วจากที่นมอย่างเดียวนะคะขอแนะนำให้เริ่มมีอาหารเสริมเข้ามาแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะโดยเริ่มก็คือ6เดือนเริ่ม1มื้อ8เดือนปรับเป็น2มื้อแล้วก็10เดือนปรับเป็น3มื้อได้แล้วนะคะวิธีการเริ่มอาหารเสริมเนี่ยก็6เดือนแรกอะบอกก็จะเริ่มอะไรที่แบบคุ้นเคยก่อนอย่างเช่นข้าวบดผสมนมแม่ได้นะคะแล้วเวลาเริ่มก็แนะนำให้เริ่มที่มื้อเช้าหรือมื้อกลางวันก่อนเนาะเพราะว่าจะได้เป็นช่วงที่เราสามารถติดตามอาการเขาได้ว่าเฮ้ยเขามีพวกอาการแพ้หรือเปล่านะคะแล้วพอสมมติเริ่มได้ดีแล้วไม่มีอาการแพ้ค่อยไปเป็นมื้อเย็นได้เพราะว่าถ้าทานมื้อเย็นก็จะทำให้เขาอิ่มท้องนอนหลับยาวได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากที่ข้าวกับนมแม่เสร็จใช่ไหมก็สามารถใส่สารอาหารอื่นที่มีวิตามินครบถ้วนเพิ่มเติมได้นะคะอย่างเช่นพวกผักทั้งหลายฟักทองแครอทผักใบเขียวเนาะหรือว่าเนื้อสัตว์เช่นเนื้อหมูตับนะคะส่วนนมยังทานได้นะคะครั้งละประมาณ 5-6 ออนซ์ได้ค่ะโดยที่เวลาเริ่มอาหาร1มื้อก็ให้งดนมไป1มื้อเป็นการทดแทนกันนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากฝึกเลิกนอนยาวหลัง6เดือนสามารถเริ่มฝึกได้แล้วนะหมอก็จะมีคลิปรายละเอียดอยู่ในช่องลองกดติดตามแล้วก็ดูได้เลยนะจ๊ะวิธีการเลิกมื้อดึกนะต่อมาเรื่องการขับถ่ายนะคะปัสสาวะก็จะประมาณสัก 4-6 ครั้งต่อวันค่ะส่วนอุจจาระเนี่ยหลายบ้านบอกลดลงยิ่งพอเริ่มอาหารเสริมใหม่ๆอะค่ะก็จะถ่ายสักวันละครั้งหรือบางคน2วันครั้งด้วยนะคะก็ไม่เป็นไรลองดูถ้าเขาถ่ายได้ปกติไม่ได้เบ่งจนหน้าดำหน้าแดงก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะต่อมาด้านพัฒนาการสนุกมากเลยช่วงนี้เขาก็จะนั่งเก่งแล้วใช่ไหมคะบางคนก็จะเริ่มเกาะยืนได้แล้วนะคุณพ่อแม่สามารถช่วยกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือบ้านหมอก็ใช้เป็นข้อกั้นนะคะก็ทำให้เขาสามารถเกาะยืนขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะและกล้ามเนื้อมัดใหญ่เขาก็จะแข็งแรงสักพัก 8-9 เดือนเขาจะเริ่มแบบเกาะอยากก้าวขาแล้วนะคะก็ใช้ของเล่นที่เหมือนเป็นรถที่ช่วยพยุงตัวให้เขาค่อยๆก้าวไปได้นะคะด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กอันนี้เป็นกล้ามเนื้อเล็กเขาบอกว่าสัมพันธ์กับเรื่องของสติปัญญาด้วยนะก็คือสามารถกระตุ้นได้ด้วยการหาของเล่นที่เป็นเหลี่ยมเป็นแบบหลายๆ texture ให้เขาจับอะค่ะก็จะช่วยพัฒนาด้านกล้ามเนื้อปลายประสาททำให้เขาชอบหยิบจับมากขึ้นนะคะแล้วมันก็ทำให้เหมือนกระตุ้นระบบพัฒนาการสมองไปด้วยช่วยในการจดจำเรียนรู้ต่างๆได้และวัยนี้ก็จะยิ้มหัวเราะเก่งแล้วนะคะก็สามารถเล่นกับเขาบ่อยๆคุยเล่นเล่านิทานให้ฟังได้เลยนะคะ หลายคนบอกว่าเริ่มอยากส่งลูกออกไปเรียนใช่ไหมคะถ้าบ้านไหนแบบสมมติอยากไปกระตุ้นพัฒนาการนะหลัง6เดือนบางทีก็เริ่มมีรับแล้วก็ลองพิจารณาหากันดูนะคะแต่อย่างบ้านหมอก็ยังไม่ค่อยได้ไปนะก็อยู่บ้านนี่แหละค่ะเราก็เล่นกันเองเวลาคุณภาพก็คือเวลาที่อยู่กับพ่อแม่นี่แหละค่ะมีความสุขที่สุดเลยนะประมาณนี้นะคะใครมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้เลยเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขไปด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ